สวัสดีครับ ขออนุญาตกราบเรียนหลวงพี่นิเวศแล้วก็ กราบเรียนหลวงพ่อด้วยนะครับเพราะวิดีโอนี้จะซีซีหาหลวงพ่อด้วย คือผมเห็นอาการแล้วครับก็คือประตูเนี่ยมันล้ม แล้วก็ไปทับพวกก๊อกมันหัก น้ำมันก็เลยนอง เต็มพื้นเลย คราวนี้ ผมปีนเข้าไปดูแล้วครับแต่ยากเหมือนกัน ไม่น่าจะมีปัญหา เรื่องซ่อม อะไรอาจจะไม่ได้ซื้อถ้าไม่มีชักโครกแตกนะครับ เพราะอุปกรณ์อะไรผมมีอยู่ step แรกผมอยากให้ขนของออก ทั้งหมดก่อน step 2ถ้าหลวงพี่เห็นด้วยหลวงพี่นิเวศเห็นด้วยผมจะเอาชั้นที่มีโทษทีครับเหล็กที่มีเนี่ย ผมจะทำมาประกอบชั้นอาจจะเสริมเหล็กนิดหน่อยเพราะเหล็กมีเยอะพอสมควร เพื่อได้จัดวางของ อาจจะเป็นในกุฏิสามิกหรืออะไรก็แล้วแต่ ทางจะโล่งเข้าไปซ่อมได้เสร็จแล้วก็เวลาขนของเข้ามาก็คือขนเข้าไปในชั้นครับผม ทีมผมจะเข้ามาอีกประมาณ 2-3 วันครับผมถ้าไงอาจจะแบ่งมาสักวันหนึ่งก็วันเดียวจบครับผม แต่ตอนนี้ต้องการขนของออกรายการซ่อมไม่ยากครับ ไม่น่าจะเสียตังค์ด้วยผมมีอะไรอยู่